เอาสบายดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เป็นไงก็งานแก้งกอกงานแข่งเรือเป็นจังไหน
ได้ไป 100%
สรุป
สรุปไป 100%
ได้ไป 100% เด้อพี่น้องเด้อ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ได้แล้วเนาะ โอเคครับพี่น้อง อ้าวแฟนคลับ FC เพิ่นถามมาหลาย งานบุญช่วงเฮือแก้งกอกหรือว่าบุญแข่งเรืออยู่แก้งกอกเด้อพี่น้องทางสปป.ลาวเฮาถามมาหลายว่า วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนสิได้ไปลงเล่นดนตรีบ่นะครับ สรุปแล้วได้ไปเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันวันที่ 26 27 นะครับ วันที่ 26 27 นี้นะครับ เดี๋ยววงหนุ่มแสงเดือนนะครับจะเดินทางไปทำการแสดงครับ เป็นงานบุญประจำปีก็ว่าได้พี่น้อง งานบุญประจำปี บุญช่วงเฮือในเพิ่นสิจัดทุกปีนะครับ บุญแข่งเรือนะครับพี่น้องครับ วันที่ 26 27 นะพี่น้องเด้อพ้อกันนะครับ พี่น้องทางสปป.ลาวเฮานะครับ แน่นอนนะครับจารย์อึ่งเพิ่นได้รับโทรศัพท์แล้ว ได้คุยกันแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะสรุปแล้วเป็นวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนพี่น้องนะครับ ลงบุญแข่งเรือแก้งกอกนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ้อกันวันที่ 26 27 นะครับ FC ทั้งสปป.ลาวอย่าลืมไปเจอกันนะครับ เปิดฤดูกาลนี้ก็รับงานแรกนี่ก็งานบุญช่วงเฮือนี่ล่ะพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่ได้ไปหาเสพมานี่บ่ได้ไปหาเล่นดนตรีหรือว่าไปรอเสพดนตรีมานี่ประมาณ 3 ปีนะครับ นี่คืองานแรกก็ว่าได้นะครับ ส่วนเมื่อเปิดวงก็สิเป็นเดือนกันยาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เขารับงานก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันพี่น้องบุญช่วงเฮือแก้งกอก คลิปนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศการซ้อมของทีมงานเฮานะครับพี่น้อง อะไรคือบรรยากาศการซ้อมพี่น้อง เอา ไป บรรยากาศการซ้อมนะครับพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆนะครับโสเลกันดึงกันอยู่ในละเฮาอ่ะจะได้กับงานแกงกอกแล้วพี่น้องเด้อนะครับได้แน่นอนแล้วเนาะเดี๋ยวพอกันนะครับวันที่26 27นะพี่น้องเด้อ นะครับจวดจาดกันเอาให้นักดนตรีเฮาซ้อมทั้งพุ่น นะครับ ซ้อมสคริปต์ยาวลั่นสคริปต์ไปมันยาวไปเลยนะครับเพราะว่าสคริปต์ตัวไล่สวนกลุ่มปิดนี่ บางเพลงเขาก็เสร็จแล้วไปเล่นอยู่บุญสวงเหือแกงกอกน้ำนะครับ ไว้มาทางนี้ทีมงานคอนวอยเฮากะ เฮ็ดหยังทางพี่บาทนี่เสกฟืนเสกไฟแล้วก็สิบ่ขึ้นเวทีบ่บาทนี่ ช่วงบ่ายกินข้าวแล้วแล้วบัดนี้ก็สิ จัดทั้งเวที นะครับหัวหน้าเก่งเพิ่นนำทีมเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟสันตัวบาทนี่ สลัดหลอดไฟที่เฮาเช็คแล้วก็สิลองวางหมากเบิ่งนะครับพี่น้อง ส่วนตู้ลำโพง ส่วนป้ายโฆษณาเฮาสิลงหม่องใดก็เดี๋ยวให้เพิ่นวางหมากเอา นะครับผู้เพิ่นเชี่ยวชาญทางด้านนี้ นะครับฟืนไฟแน่ไฟหมูปิ้งเฮ็ดไฟผ้า แดดดีขนาดมื้อนี้พี่น้อง ภาวนาวันที่20จะมีฝนเด้อจากไลฟ์สดพี่น้องเบิ่ง นะครับเอาฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เฮานะครับย้ำอีกเทื่อนึงครับผู้ใดบ่ทันได้มีบัตรมีตั๋วผู้ใดบ่ทันได้เข้าอยู่ในกลุ่มปิดนะครับนะโอนเงินเข้าบัญชีจารย์หลอยแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปที่เพจ นะครับเพจหลอยชาแนลนะพี่น้องเด้อนะครับหมายเลขบัญชีก็อยู่หันน้ำก็มีนะครับพี่น้อง นะครับหมายเลขบัญชีจารย์หลอยก็อยู่ในเพจก็มีนะครับอยู่ใน Facebook ก็มีหรือว่าผู้ใดอยากถามส่วนตัวก็ทักมาหาก็ได้ Facebook หลอยวันแมนโชว์ นะครับพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวทีมงานเฮาเฮ็ดงานต่อไปนะพี่น้องทั้งนี้ นะครับทั้งผู้นักดนตรีก็ซ้อมคือเก่า นะครับบรรยากาศ อยู่สำนักงานนะครับของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเฮามื้อนี้ก็ แดด นะครับใครแน่อยู่เห็นแดดอยู่เมื่อวานฝนตกมันจืดหลายมื้อนี้แดดก็เลย พื้นก็เลยแห้งในจักหน่อย นะครับ พอมีหม่องอยู่หม่องเศร้า ทีมงานเฮามาเตรียมพร้อมแล้วสิลงไฟจุดใด กำลังโสเหล่กันอยู่ครับตัวนั้นทั้งพุ่นก็ดี นะครับเคี้ยว ขมักขม้นเคี้ยวเข้าไปพี่น้องว่ามันสิฮอดวันที่20แล้วนะครับเฮาก็เลยเคี้ยวได้จักหน่อย นะครับ มื้อนี้ก็ซื้อเครื่องอันที่จะมาไลฟ์สด เบิดเงินไป 20,000 กว่าบาทพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นะครับโอ้ยสนอกเอาแรกๆเฮาก็ สู้ไปนะครับ เฮ็ดจังได๋แล้วนะครับทุกอย่างก็ต้องลงทุนนะครับซื้อเครื่องที่จะมาต่อไลฟ์สดเขาเอิ้นสวิตเซอร์ นะครับร่วมกับสายมันร่วมกับ เครื่องมันก็ตกไปประมาณ 20,000 รวมค่าขนส่งนำ 20,000 นิดๆนะครับเนาะเอา สู้ไปซะละพี่น้อง สู้ด้วยลำแข้ง นะครับ จากเฮ็ดให้พี่น้องเห็น ว่าทีมงานหนุ่มแสงเดือนทางสปป.ลาวเฮานี่นะครับปีนี้สิเฮ็ดให้มันแบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับพี่น้องเนาะ นะแต่ว่าก็เฮ็ดด้วยสร้างด้วยกำปั้นสร้างด้วยลำแข้งนี่ล่ะของจารย์หลอยนี่ล่ะกับทีมงานนะครับซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือนะครับพี่น้องเนาะก็ฝากแฟนคลับ FC เฮานี่ล่ะนะครับ ฮักแพงแบ่งปันกันเบิ่งแยงกันคือเก่าเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อนะครับสำหรับบัตร ไลฟ์สดกลุ่มปิดกะบัตรละ100กะให้พี่น้องนะครับซอยเหลือกันแน่เนาะนะครับเพราะได้มีกำลังสร้างสรรค์สรรสร้าง ต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็ลั่นสคริปต์พี่น้องลั่นสคริปต์ยาวๆ จารย์เอื้องกับ เสียเฮ็ดป้ายโฆษณาส่งให้ทั้งร้านป้ายไว้นิ่นเพิ่นพิมพ์ป้ายออกมานะครับ ในกับท่านใดในปานใดก็ซัด ไปเล่นกีตาร์แล้วทั้งพุ่น มาเด้อมาเด้อ เฮ็ดป้ายโฆษณาต่อ ซัดไปเล่นกีตาร์แล้วหัวหน้าอึ้ง อันนี้ป้ายตัวสิติดเทิงเวทีพี่น้อง3เมตร80คูณเมตร70นะครับ เนี่ยก็เสียดป้ายใหญ่จังซี่ติดทั้งหน้านำ นักร้องตอนนี้ก็กอบท่องกับน้องมณีวันแก้วดวงศรีนะครับขาดแต่ บ่าวอ๋อง สาววันดามาบ่ มาแล้วเนาะ กำลังเดินทางมาน้องวันดา น้องวันดาศรีนานวลกับบ่าวอ๋องกำลังมานำก้นครับ ใส่ละหัวหน้าสอนพันแสนข่อยไปใส่ละ หัวหน้าสอนพันแสนข่อยไปใส่ละเนาะคือจังเห็นรถจอดอยู่ว่างั้น เอาซ้อมซ้อมซ้อมสั่น ถึงเสียดป้ายโฆษณาถึงกันไปสอนกีตาร์กันสนั่นอยู่บัด <laughs> จารย์ดึงเพิ่นสอนกีตาร์ลูกทีมเพิ่นอยู่ นะครับ เน่หัวหน้าสอนพันแสนมาแล้วเนี่ย เห็นแต่รถทิลี่ทิลี่มาแล้วหัวหน้าสอนพันแสน วันดาสีหน้านวลบ่รถสีขาวคือกันโพด จะเป็นของไผเป็นของไผละบาด ออกมาเบิ่งถนนหนทางก่อนมื้อนี้ฝนบ่ตก แดดเปรี้ยงๆพี่น้องมื้อนี้โอ้ยอดสบายแน่ให้ดินมันเจ็บแน่ ฝนตกซุมื้อเอาโลด เมื่ออันเปิดวงนะครับสิเฮ็ดอยู่เดินปูนล่ะพี่น้องอยู่ไกลๆทั้งพุ่นละนะครับมื้อเปิดวง ขยับไปอีกที่จานลอยพาไปเบิ่งในคลิปก่อนๆนะครับเป็นเดินใหญ่ๆอยู่พุ่นละนะครับ สิลงฟืนลงไฟข้างทางเอา นะครับเฮ็ดคืองานวัดนี่พี่น้องมื้อเปิดวงเนาะเอา แล้วจังไหนพี่น้องผู้เพิ่นอยากมาเที่ยวเนาะจัดทัวร์ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับทัวร์นะครับ จานลอยกับบ่ทันได้เว้าถึงจักเทื่อว่าให้มันแล้ววันที่20ก่อนนะครับจังสิเว้าเรื่องจัดทัวร์นะครับ สำหรับท่านที่อยากมาเบิ่งมื้อเปิดวงของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะครับเดือนกันยานะครับ แล้วจังมาว่ากัน นะครับตอนนี้เอาวันที่20มันแล้วก่อนพี่น้องเนาะเอาโอเคคลิปนี้ ฝากต้อนพี่น้องซ้ำนี่ก่อนก็แล้วกัน นะครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับผมเนาะแจ้งข่าวพี่น้องนะบุญแก้งกอกได้แล้วเด้อ นะครับสำหรับแฟนคลับ FC ถามมาหลายหลายนะครับได้แล้วได้แล้วมื้อนี้ อ่ะคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับ